สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปโรงเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนรถ รถอะไรคะ
รถรถซิ่งเขาเรียกว่ารถซิ่ง
รถตุ๊กตุ๊กหรือรถ
รถรถซิ่ง
รถซิ่งนะคะ
เห็นไหมไม่รู้
<laughs> เออดูแบบตอนนี้มีเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคนคือพี่อีนะคะ
อ่าพี่ พวกนั้นค่ะนี่ก็ค่ะ
เราจะดูรูปหมู่บ้านกันรอบๆนะคะ สวยไหมคะหมู่บ้านนี้ ชื่อหมู่บ้านคีรีวงกตใช่ไหมคะจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้เราจะไปโรงเรียนกันนะคะ
นะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมเดินทางอีกสี่คนด้านหน้าเรานะคะ <laughs> ซึ่งเดินมาก่อน นี่นะคะหมู่บ้าน นี่คือคี
ขึ้นมา
นี่คือโรงพยาบาล
ขึ้นมาไปส่งที่โรงเรียน
จริงอะ
เออ
นี่ค่ะคือเพื่อนเดินทางอีก
เออขึ้นมา
นั่งหน้าด้วยดิ
เป็นการเดินทางที่สนุกมากเลยค่ะ
ถ่ายบอลด้วยก็ได้ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรงเรียนกันนะคะ
ค่ะได้นั่งรถอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้รถซิ่ง
รถซิ่งรถซิ่ง
รถซิ่งค่ะเราได้รถซิ่งไป
รถซิ่งค่ะ
อ่ะคันนี้เป็นคันที่หกนะคะ ที่เราต่อกัน
ศาลาประชาคม
วิวทิวทัศน์ค่ะทิวทัศน์ที่เราจะไปโรงเรียน
สวยมากค่ะสวย
สวยมาก ลุงไปกลับรถเพื่อจะพาเราไปโรงเรียน
จริงเปล่า
ใช่
ใจดีมาก
เมื่อกี้ลงสวนมาเห็น
เออ
ตอนแรกลุงจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ป่าเขาลำดาวไทยเสรี
ผู้ใหญ่บ้านให้พี่ที่เป็นอพปร มาพามาด้วยพวกดูแลรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ส่องหน้าลุงหน่อยนะคะ
ไม่รู้เรามานั่งข้างหน้าค่ะจะบังลุงหรือเปล่าบังทางอะ
มีตลาดนัดด้วยค่ะ
มีแผงลอยด้วยเขาเรียกว่าแผงลอยหรือเปล่าใช่
ตลาดนัดค่ะแถวนี้เขาเรียกตลาดนัด
ก็เหมือนคล้ายๆตลาดนัดธรรมศาสตร์ของเรา แต่ว่าของน้อยกว่า
มันมีแค่สามร้าน
และก็ไม่มีของกิน เราตอนเรามาอาจจะมีมาให้เราได้ช็อป
ฮัลโหล
บ้าน
บอกว่าถ้าเกิดว่างแล้วเดี๋ยวจะโทรไปเองโทรมาทำไม
เฮ้ยเหมือนจะถึงโรงเรียนแล้ว โรงเรียนวิถีพุทธ ถึงแล้ว
เออ
ว้าว ว้าว
โอ้ยลุงเห็นทางเปล่า
จะชนไหมวะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว